นี่เราจะมาทานข้าวเช้านะคะ รับคนละครึ่งอีกแล้วจ้า นี่ อยู่ตรงข้ามร้าน Index Living Mall นะคะ อันนี้เมืองสุรินทร์ค่ะ นี่ใกล้ๆกับโฮมโปรนะคะ ร้านนี้เขาก็จะแบบ ขายของเยอะแยะมากมายจ้ะ นี่นะคะ ร้านที่เขาขายเขาเป็นลาบอาหารอีสานนะคะ
อันนี้ไม่ต้องพี่เช็ดนะ พี่เอาก้นพี่เช็ดหมดแล้ว
เมียวเมียว ยังไงยาย ข้าวเขาเยอะมากเลยดู อันดับแรกคือลาบนะคะ อันดับที่สองคือแกงเห็ดนะคะ นี่ เราสั่งแค่นี้เนาะ แล้วก็ปลาดุกแค่นั้น โอเค กินได้แล้วนะคะ
ไปนอนสิงคโปร์ มีบิลเก็บไว้เนี่ย
ใครล่ะ
ก็บินไปอะ
ฮะไม่ได้โอนเหรอ โอนไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องทวงอ่ะ ขอสลิปอ่ะ
รอดเยอะเหรอ
7,000
ข้าวเขาอ่อนดีเนาะ
ถ้าคนไม่ชอบแฉะจะไม่กิน เขาเหมือนเอาข้าวไม่ได้ซื้ออะ ข้าวที่นาเขาอะ
ชอบ อร่อย